สวัสดีครับ ผม ESSO Holding นะครับ วันนี้จะมารีวิว Les Bare นะครับ Monolith gt heavyweight นะครับ ตัวนี้เป็นลำกล้อง สี่จุดสองห้า นิ้วนะครับ เป็นระบบ Single Action นะครับ ก็ จะส่วนมากจะเน้นพกพานะครับ เพราะว่า มันลำกล้องสั้นเนาะ มันแข็งก็ก็จะเสียเปรียบปืน ห้า นิ้ว เดี๋ยวดูนะครับ นี่คือเราเคลียร์ปืนนะครับ ไม่มีปืนนะ ไม่มีลูกกระสุนในปืนในลำเพลิง ตัวนี้แมกกาซีนน่าจะบรรจุได้เจ็ดนัด แล้วก็ ตัวนี้จะ fitting ค่อนข้าง มาดีมากเลยนะครับ ก็คือแข็งมาก ชักทีคือแข็ง แข็งนะครับ ใช้กระสุนจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับ มาด้วยลำเอ่อ มาด้วยศูนย์ที่สามารถปรับได้ครับ เป็น night sight เวลา เวลามืดมันก็จะเห็นเป็นเป็นจุดสีเขียวขึ้นมานะ